ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
กุศล
ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรากุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาธัมมารัมมนังวารสารัมมนังวาโภคาปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนราปตัสสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเทโห โหติเยวาปนตัสสมิงสมเยอัญเยปิอธิปติจะสมุปปันนา โรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
ปัญญาขันธา
รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาตตตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาชาตังวาปหิตาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิตังวายังตุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวา
ไม่ใช่ มันไม่มีแบงค์ย่อยอะดิ
อภิสังคิปิตวาอายังอุจจติรูปขันโต อสังขโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังคหิตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ใส่สองแบบ แล้วเดี๋ยวเราใส่เดี๋ยวเรา ให้รวมเลยไง เออ
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาต
เมกายโย
กายของเรานี้แล พุทธังปาลาตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา ตาโตเกสามัคคตา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบโอโลนานาปทารัสสะสุกิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายทางตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อนาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมิงชังเยื่อในกระดูกวากังมังอาทยังหัวใจ ยากนังตับกิโล
โอกาสถวาย ท่านละคน ท่านละคน วางไปเลขหนึ่งครับวางไปเลขหนึ่ง วางเสร็จเชิญโซฟาเลยครับสี่ท่าน เชิญโซฟาเลยครับสี่ท่าน
อนิจจาว
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโค สัพเพสัตตามนันติจามาริสุจามริสเล ตาเทวหังมริสามินาทิเมตสังสโ
ครับจะกรวดน้ำด้วย
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
พกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โพทนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวาวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอโอกาสกราบถวายความเคารพพระครูอุชัยพุทธปริประธานสงฆ์วัดมัชฌันติการามด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพร สาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาสมเกียรติญาณสุทโธ ได้รับนิมนต์จากทางคณะเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรในงานชาปนกิจศพ คุณยายอารี วีระธำรงค์ ผู้วายชนณชาปนสถานวัดมัชฌันติการามแห่งนี้ คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติแก่ผู้วายชนและครอบครัว ในการมาร่วมงานชาปนกิจศพในวันนี้
ชีวิตในโลกนี้ ไม่มีใครที่จะกำหนด วันตายได้ แต่วันแห่งความดีที่ทิ้งไว้ คนเบื้องหลังจะได้ระลึกถึง อยู่เสมอ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ดังเช่น ข้าพเจ้า ในนามของตัวแทนบก.หนังสือพิมพ์ประชาไทนิวออนไลน์จะได้กล่าวถึง ประวัติคุณงามความดี ของคุณแม่อารี วีระธำรงค์ สำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เสียสละฟังประวัติของคุณแม่สักนิดหนึ่ง วันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้รับฟัง ชีวประวัติของคุณแม่อารี วีระธำรงค์ณเบื้องหน้าเมรุ วัด มัชฌันติการาม ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ ประกอบพิธีในพระพุทธศาสนานะคะ มายืนยาวนานและเป็นวัดที่คุณแม่ได้ประกอบกิจของสงฆ์นะคะในการตักบาตรและบำเพ็ญกุศล ในภารกิจของประชาชนตลอดมา เพื่อแสดงความอาลัยและระลึกถึง คุณแม่ และครอบครัว ในครั้งนี้ คุณแม่อารีวีระธำรงค์หรือใครๆเรียกว่า คุณยายอู๊ด ผู้ที่เป็นที่รักของครอบครัวและลูกหลานญาติพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่รู้จักกับคุณย่า มาโดยตลอด คุณยายอู๊ดเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นบุตรคนที่หกของครอบครัวเจริญ เจริญศรี เราทุกคนจะจดจำโดยเฉพาะลูกหลานจะจดจำรอยยิ้มของคุณยาย ที่ยิ้มด้วยความอ่อนโยนหัวใจที่มีเมตตา และคำสอนง่ายๆธรรมดา ที่เราจะจำไว้ตลอดไป
เตสังวูปสโมสุโข
พระคุณด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบอาราธนาพระครูอุชัยพุทธปริประธานสงฆ์วัดมัชฌันติการามเมตตาพิจารณาผ้าไตรบางสกุลขอกราบอาราธนาและกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายะธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข
นิมนต์ท่านก่อน ท่านก่อนครับท่าน มวยก่อน
มาส่งเราเท่านี้แหละพี่น้อง จะส่งน้องรำพันกันไฉน และเมื่อถึงวันหน้าคราต่อไป คงมีใครมาส่งท่านเหมือนวันนี้ มีเงินจันทร์โดยขึ้นบันไดด้านขวา และลงบันไดด้านหน้าเพื่อรับของที่ระลึกจากทางคณะเจ้าภาพขอเชิญทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้ในเวลานี้การจัดงานฌาปนกิจศพคุณยายอารีวีระธำรงค์ในวันนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยด้วยดี พร้อมด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อุ้มมาเลยดีกว่ามั้ง ผมอุ้มอุ้มมาเลยดีกว่า เอออุ้มมาเลย
ขอทายทางทางข้างบนด้วยครับ
ยกออกแบบนี้นะ หนึ่งสองสามสอง ขอบคุณไปครั้งสุดท้ายนะ
ยายนอนหลับ ขอทางให้ยายไปสวรรค์หน่อย อ้าวส่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตังค์อย่าเอาเอา
หัวคน
ตังค์ป่ะ ไม่ไม่ตังค์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หัวคนครับ
หนึ่งสอง
รับส่ง
เอาไว้นั่นนะครั ไว้นั่นเดี๋ยวให้ผู้หญิงกันให้ผู้หญิงก่อนแล้วค่อยเผาทีหลัง อ่าเชิญครับเผาจริงครับเชิญครับ เดี๋ยวพอปิดเตาปุ๊บวิ่งขึ้นมาเผากัน แปลกจริงเราเรียกไม่เผานะ แต่พอปิดเตาปุ๊บวิ่งขึ้นมา
เป็นเป็นอย่างนี้ตลอด
เหรียญได้แบงค์ได้ฮะทำบุญนะฮะ ไม่ได้บอกว่าทำบุญต้องเป็นแบงค์